สวัสดีค่ะ วันนี้นางฟ้านะคะ มาซ่อมแซมสีพระองค์นะคะ จาก สีเขียวจืดนะคะ ตอนนี้ก็เป็นสีเขียวเข้มอมทอง ของพระองค์ค่ะตอนนี้ ค่ะดูค่ะ ก็เสริมพระสิริโฉมให้ท่าน ดูสมบูรณ์ขึ้นนะคะทุกคน ในที่เรา ทาสีผิดเราก็ลบออกนะคะ ต่อไปเราก็จะลงสีท่านค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย นี่ค่ะ ตอนนี้มาถึงขั้นตอน ทาสีองค์พระแม่นะจ๊ะ สีเหมือนกับสีต้นฉบับมาก คือ น่าจะ 90% แต่เขาจะเป็นสีอะคริลิกจะมีสีทอง มุกนะคะ แต่อันนี้มันไม่มี มันจะเป็นสีด้าน สีด้านนะ เราจะใช้สีด้านนะทุกคน เดี๋ยวดูศพพระองค์ท่าน โอเคค่ะ ต้องมาเช็ดก่อนนะคะ สำลีเช็ดนะคะ ตรงศอกท่านนะคะ สำลีเช็ดออก โอเคค่ะ